เรามาดูนะครับทิศทางการเคลื่อนที่ของน้ำมันเครื่องว่าจะผ่านอะไรบ้างแล้วไปเลี้ยงจุดไหนบ้างนะครับ เสื้อสูบแบบนี้จะอยู่ใน CAT สามหนึ่งสอง ดี สามหนึ่งสอง เอ บี ซี และ D โกเบโก้ก็อยู่ด้วยก็คือ เอส เค สี่ร้อยสี่สิบ แปด ที่รหัสเครื่องยนต์ ดี ศูนย์ สี่ เอฟ อาร์ นะครับก็เป็นเสื้อเครื่องยนต์แบบนี้เรามาดูนะครับทิศทางการเคลื่อนที่ของน้ำมันเครื่องว่าจะผ่านอะไรบ้างแล้วไปเลี้ยงจุดไหนบ้างนะครับน้ำมันเครื่องนะครับถูกดูดมาจากก้นอ่างนะครับด้วยฝักบัวนะครับมานะครับฝาหน้าปั๊มน้ำมันเครื่องเป็นแบบเฟืองนะครับหรือเป็นเกียร์ปั๊มในการหมุนนะครับรับพลังงานนะครับการหมุนมาจากข้อเหวี่ยงหมุนแล้วก็พาน้ำมันเครื่องส่งเข้าไปในเครื่องยนต์รูนี้รูสำคัญนะรูน้ำมันเครื่องเข้านะครับเข้ารูนี้นะครับผ่านออกมานะครับก่อนจะไปไหนเลยมันจะต้องมาถูกกรองสิ่งสกปรกด้วยกรองน้ำมันเครื่องก่อนนะครับผ่านกรองน้ำมันเครื่องไปแล้วนะครับก็จะมีตัวนี้ก่อนที่จะเข้าน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องจะมี safety valve ดักไว้กันที่น้ำมันเครื่องกรองตันมากๆแล้วไปไม่ได้แรงดันสูงก็จะระบายทิ้งลงก้นอ่างนะครับเมื่อผ่านกรองไปได้แล้วนะครับก็เข้าภายในนะครับภายในเสื้อปุ๊บออกมารูนี้ก็คือเป็นรูของ oil cooler และเอาน้ำมันเครื่องที่ผ่านการกรองนะครับมาระบายความร้อนโดยเข้าไปในไส้ oil นะครับไส้ oil ที่เป็นสแตนเลสข้างในนะครับเมื่อผ่านระยะทางประมาณหนึ่งฟุตนะครับเป็นห้าชั้นเนี้ยค่อยๆไหลนะครับระบายความร้อนให้ได้มากที่สุดและมาออกอีกด้านหนึ่งของกองก็มาเข้ารูนี้นะครับรูนี้รูสำคัญก็มีทั้งเซ็นเซอร์วัดแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับส่งขึ้นบนมาไปที่ relief valve นะครับกำหนดแรงดันของระบบเครื่องทั้งหมดนะครับสังเกตว่ารูนะครับจะถูกเจาะด้านข้างเสื้อเครื่องเนี่ยเป็นแถวเดียวนะครับรูนี้นะครับจะเจาะทะลุข้ามมาฝั่งนี้เลยเจาะยาวข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเห็นรูอุดแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นรูน้ำมันเครื่องที่เจาะจากด้าน oil นะครับที่ระบายความร้อนแล้วจะส่งเข้ามาเนี่ยจะถูกเจาะข้ามมาฝั่งนี้ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าหัวเจ็ตนะครับเจ็ตน้ำมันเครื่องที่จะติดตั้งอยู่ใต้ลูกสูบนะครับติดตั้งอยู่ใต้ลูกสูบแบบนี้นะครับเห็นรูนี้ไหมครับรูนี้ก็คือเมื่อฉีดขึ้นมาเนี่ยจะมีน้ำมันกระเด็นเข้ามาหล่อเลี้ยงสลักลูกสูบด้วยและนะครับเข้ารูรูซ้ายนะครับทะลุรูขวาเข้ารูนี้แล้วออกรูนี้นะครับเพราะเป็นการระบายความร้อนของลูกสูบอีกทางหนึ่งด้วยนะครับน้ำมันเจ็ตจะถูกฉีดเข้าไปแล้วก็ออกอีกรูหนึ่งนะครับเอาน้ำมันเครื่องเนี่ยไหลผ่านภายในลูกสูบเพื่อระบายความร้อนด้วยนะครับส่วนที่สองน้ำมันจะถูกส่งมาที่รูนี้ครับรูนี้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 จะเป็นรูที่อยู่ของ bearing shaft bearing shaft ก็คือก่อนที่จะมีข้อเหวี่ยงมาวางเนี่ยจะมี bearing shaft วางอยู่น้ำมันจะส่งขึ้นมาเลี้ยงที่ข้อเหวี่ยงนะครับข้อเหวี่ยงก็จะมีรูรับน้ำมันนี้ออก bearing shaft ตัว main นะครับก็จะมีอยู่ห้าประกับห้าอันเนี่ยน้ำมันนะครับเมื่อเข้าไปในรูแล้วก็จะมาออกตัวนี้คืออันนี้เป็น bearing shaft ของก้านด้วยก็จะรับน้ำมันเครื่องต่อมาจาก bearing shaft ของ main มันจะเป็นรูเฉียงขึ้นมาสลับแบบนี้ครับทุกรูก็จะเลี้ยงก้านด้วยน้ำมันที่ส่งขึ้น main จะจะไปเลี้ยง bearing shaft ของก้านด้วยนะครับส่วนที่สามด้านข้างนะครับก็จะเป็นที่อยู่ของปั๊มเชื้อเพลิงนะครับก็จะมีรูน้ำมันเครื่องเนี้ยแรงดันเนี้ยไปเลี้ยงปั๊มเชื้อเพลิงมีแป๊บต่อออกมาส่วนข้างนี้เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีรูนะครับน้ำมันออกมามีแป๊บต่อไปเลี้ยงเทอร์โบนะครับด้านหน้านี้เป็นเฟืองสะพานเฟืองอำนวยแล้วแต่จะเรียกนะครับก็จะมีน้ำมันเครื่องออกมาเลี้ยงด้วยนะครับนี่ก็เช่นเดียวกันตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของเพลา camshaft เพลา camshaft ก็เสียบอยู่ในนี้นะครับจะมีน้ำมันเครื่องเลี้ยงอยู่ทั้งหมด สาม จุดนะครับสามจุดคือจุดหัวจุดกลางและจุดท้าย และที่สำคัญนะครับในรูสุดท้ายของ bearing shaft จะเห็นนี่จะเห็นว่าเป็นร่องเป็นร่องอันนี้สำคัญมากนะร่องนี้ครับมีหน้าที่ในการรับน้ำมันและส่งต่อไปที่ฝาสูบนี่คือ camshaft เมื่อกี้เนาะเพลาราวลิ้นนะครับจะรับน้ำมันเครื่องมาแล้วจะมีรูนะครับตรงกันตรงนี้นะครับส่งน้ำมันเครื่องขึ้นมาข้างบนนะครับตรงนี้คือเป็นฝาสูบข้างบนฝาสูบเนี่ยส่งต่อมาที่เพลาราวลิ้นนะครับหรือเพลากระเดื่องกดวาล์วนะครับโดยจะมีหลอดน้ำมันแบบนี้รอรับอยู่นะครับเพื่อมาเลี้ยงชิ้นส่วนเคลื่อนที่ก็คือชุดกระเดื่องนะครับชุดกระเดื่องและวาล์วเนาะก็จะส่งน้ำมันเครื่องก็จะถูกส่งขึ้นมาอันนี้เป็นน้ำมันเครื่องชั้นบนสุดที่จะได้รับจากปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับที่ส่งมาส่วนสูงกว่านี้ก็มีเทอร์โบซึ่งบอกไปแล้วนะครับแต่ว่าชุดในฝาสูบก็จะส่งมาผ่านเสื้อสูบโดยรูนี้แหละนะครับการออกแบบพัฒนานะครับเรื่องนี้นะครับรุ่นก่อนๆจะเห็นว่า camshaft เนี่ยไม่ได้มีร่องเวลาที่น้ำมันจะส่งขึ้นมาได้เนี่ยต้องรอจังหวะให้รูเนี่ยตัวเพลาเนี่ยตรงกับรูน้ำมันเครื่องถึงจะส่งขึ้นมาได้ซึ่งมันส่งมาน้อยนะครับทำให้ชุดกระเดื่องข้างบนรับน้ำมันได้น้อยตอนหลังนะครับรุ่นดีขึ้นมาแล้วเนี่ยจะออกแบบให้มีร่องน้ำมันที่น้ำมันเครื่องสามารถวิ่งรอบแล้วก็ขึ้นมาได้เลยไม่ต้องรอให้จังหวะที่รูตรงนี่ก็คือเป็นการแก้ไขปัญหาของการออกแบบของเครื่องยนต์รุ่นใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งจุดที่สังเกตเห็นนะครับก็จะช่วยลดการสึกหรอของเพลาเราลิ้นได้ นี่ก็คือทั้งหมดนะครับของทิศทางการไหลของน้ำมันเครื่องว่าตั้งแต่ดูดด้วยฝักบัวจากก้นแทงขึ้นมามาที่ปั๊มและส่งไปไหนบ้างนะครับนี่คือทั้งหมดก็ครบถ้วนสำหรับเครื่องนี้นะครับเครื่อง สี่จุดสอง หรือ ดี ศูนย์ สี่ เอฟ อาร์ รุ่นนี้ครับ